สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับประพับกบเฮ้ยพบกับถูกแล้ว มาพบกับพี่ดาด้านะครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้านะครับ วันนี้พี่ดาด้าจะมา กล่าวถึงอนาคอนดาเฮ้ยไม่ใช่ ยังเราอย่าเพิ่งไปถึงอนาคอนดาเลยครับ เรามาทำการศึกษา ว่าอนาคอนดาเราจะเขียนอะไร เราจะเขียน Python ใช่ไหมเราก็ต้องมาศึกษาความโดดเด่น หลักการทำงานของภาษา Python ก่อนที่มันจะมาเป็น โปรแกรม ก่อนที่มันจะออกมาเป็นโปรแกรม มันมีหลักการอะไรยังไง อ่ะ อันดับแรกเลย เรามาพูดถึงความโดดเด่นก่อน ทำไมเราต้องเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เอ้ย ทำไมไม่เขียนภาษา C วะ เฮ้ย ทำไมไม่เขียน C Sharp วะ ทำไมไม่เขียน Java วะ เอ้ย มันมีภาษา คือปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยมี ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมเยอะมาก มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือก จะเขียนภาษาอะไรนะครับ เลือกจะเขียนภาษาอะไร แต่ว่าวันนี้นะครับพี่ดาด้าจะสอนเรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Python ซึ่งเป็นภาษาที่โดดเด่นพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นการดึงเอาจุดเด่นของภาษาต่างๆ พอมันดึงจุดเด่นของภาษาต่างๆมาใช่ไหมมันก็จะมารวมเป็นของตัวเอง พอมันรวมเป็นของตัวเองปุ๊บมันก็จะ perfect แล้วรูปแบบของภาษาโครงสร้างภาษารูปแบบอะไรต่างๆ มันก็จะ ดูง่ายมากกว่านะครับ เฮ้ย ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจ เรื่องของคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เรื่องของการแปลภาษา จากภาษาที่มันเป็นแบบเนี้ยนะ จากภาษา จากแบบเนี้ย จากภาษา C หรือจากอะไรเนี่ย จาก source code เนี่ย เราเรียกว่า source code เนี่ย มันจะแปลงเป็น ให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ยังไง แล้วคอมพิวเตอร์จะประมวลผลออกมาได้ยังไงนะครับ เราต้องมาดูก่อน หลักๆเลยการแปลภาษาเนี่ยจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกก็คือเขาเรียกว่าแบบ compiler นะครับ แบบนี้แบบแรกนะครับ แบบที่2ก็คือแบบ interpreter แบบ interpreter อยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกเนี่ยการแปลภาษาแบบ compiler เนี่ยมันจะ มีหลักการดังนี้ 1 เราเขียนโค้ดใช่ไหมเราเขียนโค้ดนะ เสร็จปุ๊บ 1 อันใช่ไหมครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์เรียบร้อยลงไปในคอมพิวเตอร์เรา ไอ้โค้ดนั้นที่เรา เขียนเนี่ยนะครับ ที่เราเซฟไปเนี่ย .c อะไรอย่างเงี้ย มันเรียกว่า source code นะครับ พอเราได้ source code เสร็จปุ๊บ เราต้องการ แปลงให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้าใจนะครับ เราก็ต้องมีการ compiler ต่างๆ compile เพื่อประมวลผลคำสั่ง จากนั้นพอ compile เสร็จปุ๊บ จะแปลงเป็น object code หรือ machine code เพื่อให้ภาษา ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้าใจ ซึ่งตอนแปลงอ่ะนะครับ ผลที่มันได้ออกมาจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นเลข 1011011 นะครับ จากนั้นพอมันแปลงเสร็จปุ๊บ มันจะ execute ออกมาให้เรา สามารถใช้โปรแกรมที่เราเขียนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการ compile เนี่ยนะครับ หลักการคือมันจะ compile คือมันจะเช็คโปรแกรมทั้งหมด เขาเรียกว่าอะไร แปลโค้ดทั้งหมด แปลโค้ดทั้งหมด ทั้งหมด แล้วก็เอาโค้ดทั้งหมดเนี่ยแปลงเป็น Object Code นะครับ หรือว่า Machine Code แล้วก็ส่งเราก็จะสามารถได้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการของการ compile นะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือหลักการของ interpreter นะครับ interpreter นี่คือจะเป็นการแปลโค้ดทีละบรรทัด เมื่อกี้เราแปลโค้ดทั้งหมดใช่ไหม แต่นี่จะเป็นแปลโค้ดทีละบรรทัด แปลทีละบรรทัด มันมีความแตกต่างกันอยู่นะ ระหว่างแปลทั้งหมดกับแปลทีละบรรทัดนะครับ ข้อดีข้อเสียมันมีอยู่ ก็คือหลักการมันก็คล้ายๆกันครับ ก็คือเราได้ source code ตรงนี้ใช่ไหมเรามี source code เสร็จปุ๊บ เราเซฟเป็นไฟล์นี่นั่นโน่น เสร็จแล้วก็เข้ากับประมวลผล interpreter ครับ แปลทีละบรรทัด เช็คทีละบรรทัดว่ามีความเกิดความผิดพลาดความถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นพอเราแปลเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น machine code แบบที่เมื่อกี้ครับ มันก็จะเป็น 1 0 0 0 1 0 1 0 0 1 เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจใช่ไหม จากนั้นก็จะได้ output ออกมา หรือว่าจะได้โปรแกรมของออกมานะครับ ทีนี้ ข้อดีข้อเสียของมันเนี่ย มันก็มีอยู่ว่า คือถ้าเป็น interpreter เนี่ยนะครับ มันจะถ้าเป็น interpreter ใช่ไหมผม inter แล้วกับ compile แล้วกันเนาะ compile le interpreter เนี่ยจะคือแปลทีละบรรทัด step by step เลยนะครับ by step ส่วนความแตกต่างนี่คือ compile เนี่ยจะแปลทั้งหมดนะครับ แปลทั้งหมดทั้งหมดเลยทั้งหมด แล้วก็การแปลของ interpreter แบบ step by step เนี่ยจะใช้เวลาในการดำเนินการที่จะน้อยกว่านะครับ แต่ใช้ เอ้ย การวิเคราะห์โค้ดของมันเนี่ยนะครับ พูดผิด การวิเคราะห์ source code ของมันเนี่ยจะใช้เวลาน้อย แต่ในการแปลภาษาจะช้ากว่า แต่ว่าถ้าสมมติเป็น compiler เนี่ย การวิเคราะห์โค้ดจะนานนะครับ แต่ว่าการแปลภาษาจะเร็วกว่านั่นเองนะครับ มีความแตกต่างกันไม่เยอะมากครับ interpreter เนี่ยจะใช้กับพวก Python ภาษา Python ภาษา Ruby นะครับ ส่วน compiler เนี่ยจะใช้กับพวกภาษา C ภาษา C++ อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เขาจะแยกกันนะครับ ทีนี้ในการแปลภาษา Python แล้วนะครับ หลักการจริงๆของมันเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ มันจะมี source code ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมก๊อป source code ให้ชึบเดี๋ยวผมก๊อป source code แป๊บอ๋อมันติดกัน เอาไม่เป็นไร เนี่ยมันจะมี source code ใช่ไหมครับ พอมี source code เสร็จปุ๊บ มันจะทำการ interpreter นะครับ Python ใช้หลักการ interpreter ก็คือแปลทีละบรรทัด แล้วก็ พอแปลทีละบรรทัดปุ๊บ ก็จะได้ byte code หรือว่าได้รหัส10001นะ เนาะ ได้0110 ซึ่งไอ้1001เนี่ยมันจะผนวกกับ library ที่เรา เรียกใช้งานด้วยนะครับ ว่ามันมี library อะไรบ้าง library นี้ก็จะเป็นพวก แสดงผลปริ้น อะไรต่างๆ get set อะไรพวกนี้ครับมันก็คือ library ที่มันมากับ Python หรือว่า เขาเรียกว่า library สำเร็จรูปนั่นเองครับ มันก็จะเอาเนี่ยผนวกไปด้วยกัน แปลงเป็น byte code นะแล้วก็ ออกมาเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ใช้ในการแสดงผลได้นะครับทำให้ภาษาคอมพิวเตอร์เข้าใจ ทีนี้ Python เนี่ยนะครับ มันมีจุดเด่นก็คือสามารถ ทำงาน นะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์ม เอ้ย ได้ทุก OS ได้ทุก OS เลย ได้ทั้ง Windows ได้ Windows อีก ได้ Mac ได้ Linux ก็คือสมมติเราเขียนโปรแกรมหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราสามารถเอา source code ตัวเนี้ยนะครับ ไปรันได้ทั้ง Windows Mac Linux เลยนะครับ โดย Python เนี่ยมันจะมีไอตัวเนี้ยนะครับ Virtual Machine นะครับ เป็นตัวจำลองขึ้นมา ไอตัว Virtual Machine เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวกลางระหว่าง ติดต่อกับระบบ Windows Mac หรือ Linux นั่นเอง มันจะ แปลงให้ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่ะผมลืมชื่อเลยใช่ไหม <laughs> เป็น Machine Code ของแต่ละระบบของแต่ละระบบให้เองนะครับ เออเป็นตัว Virtual Machine นั่นเอง ทีนี้เรามาดู ไอตัว Virtual Machine นะครับ ไม่ได้มีแค่ภาษา Python นะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมีภาษาอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษา Java ก็จะใช้ Virtual Machine เหมือนกัน แต่ภาษา Java ครับ ก็จะมีหลักการเหมือนกันนะ ภาษา Java เนี่ยจะมี source code เป็น .java นะครับ นี่คือภาษา Java จากนั้นก่อนที่จะใช้งานนะครับ มันก็ต้อง compile ก่อนฮะ Java ใช้การ compile นะครับ พอ compile เสร็จปุ๊บ เราจะได้ byte code ออกมา พอได้ byte code เสร็จปุ๊บ เราก็จะ ถ้าสมมุติเราต้องการ รันโปรแกรมนะครับ มันจะรันผ่าน Java Virtual Machine นั่นเองนะครับ มีเหมือนกันก็คือพูดง่าย Java ก็เขียนหนึ่งครั้งก็สามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันทุก OS เหมือนกัน นี่เห็นไหม หลักการคล้ายๆกัน ทีนี้ Python ก็เลยมี Virtual Machine เหมือนกันนะครับ ก็คือสมมุติเรามี source code .py นะครับ เราก็แปลงโค้ดให้มันเป็น byte code คือหลักการที่ แปลงทีละบรรทัดนะครับ แปลงให้มันเป็น byte code ใช่ไหมเราจะได้ py.c หรือว่า py compile นั่นแหละครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะรันผ่านตัวนี้นะครับ PVM ก็คือ Python Virtual Machine นะครับ ทีนี้ไอ PVM เนี่ยมันก็จะแปลง Byte code ให้มันเป็นตามระบบ ที่ รันอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้งงไหม <laughs> อาจจะอธิบายงงๆหน่อยนะครับ เอาพูดง่ายรวมๆเลยก็คือ ภาษา Java ภาษา Python เนี่ยนะครับ มันจะมีหลักการคล้ายกันก็คือมันสามารถรันได้ทุก OS นั่นเองนะครับ โดยรันผ่าน ตัว Virtual Machine ของ ภาษานั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Virtual Machine นะครับ จะเป็นตัว ที่ ใช้แปลง bytecode ให้เข้ากับระบบปฏิบัติการนั้นๆ โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ พอเราเข้าใจนี้แล้วใช่ไหมครับ เรามาดูเลยว่า Python เนี่ยมันสามารถเขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้างนะครับ นี่เลยการเขียนโปรแกรม Python เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกัน คือ อย่างแรกก็คือเขียนแบบ step by step step by step ไปยังไง ก็คือประมาณนี้ตื้อ อ่ะเขียนประมาณนี้แบบตรงไปตรงมา คือกำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ 10 b มีค่าเท่ากับ 12 c เท่ากับ a บวก b จากนั้นก็แสดงผลเนี่ย มันจะ step by step คือเขียนโปรแกรมทั้งบนลงล่างมาอย่างนี้เลยนะครับ เขียนบรรทัดนี้เสร็จ บรรทัดนี้เสร็จ บรรทัดนี้เสร็จ ก็แสดงผลออกมา นี่คือการเขียนแบบ step by step พูดง่ายคือทุกโปรแกรมสามารถเขียนแบบ step by step ได้ ทีนี้ อันที่2นี่คือเขียนแบบฟังก์ชันนะครับ หรือว่าเขียนแบบฟังก์ชันนะครับ Python สามารถเขียนฟังก์ชันได้ โดยรูปแบบของการเขียนภาษา Python ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว หลังจากบทนี้นะครับ จะเริ่ม ของการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ แต่ว่าบทนี้ก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ดูไว้ก่อนว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงอ่ะ อย่างรูปนี้นะครับ มันเป็นการเขียนแบบฟังก์ชัน ฟังก์ชันของ Python จะประกาศขึ้นด้วย def นะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ argument หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวแปรรับค่าของฟังก์ชันนั้นเนาะ แล้วก็มีการส่งค่า return อะไรต่างๆครับ รูปแบบจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขียนแบบฟังก์ชัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ Python สามารถเขียนแบบ OOP คือ Object Oriented นะครับ อีกอันนึงจำไม่ได้มันใช่ไหม Object Oriented ชื่อเหมือน ร้านขาย ครีมอะไรสักอย่าง <laughs> OOP นะครับ น้องๆเข้าไป search ดูว่า OOP คืออะไร OOP คือ สามารถเขียนแบบ เขาเรียกว่าเป็น Object นะครับ เขียนโปรแกรมเป็น Object เราสามารถดึง Object เนี่ยไปใช้งานกับส่วนต่างๆได้ สมมุติเราจะสร้างรถเงี้ย เราจะสร้างรถยนต์คันหนึ่งนะครับ คนหนึ่งต้องทำโครงใช่ไหม อีกคนนึงต้องทำล้อ อีกคนนึงมีไฟตา อีกคนนึงมีเครื่องยนต์ ทีนี้เราเอา Object แต่ละอันเนี่ยมารวมกันนะครับ เราจะเรียกว่า เป็นการเขียน OOP คือเอาจุดเด่นของแต่ละโปรแกรมเนี่ยที่เราเขียนไว้แล้วเนี่ยนะครับมารวมกันมาใช้ให้งาน รวมกันเพื่อจะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมใหม่นะครับ โอเคไหมคุณสมบัติจะประมาณนี้นะครับ ส่วนภาษาของมันก็จะประมาณนี้ครับ ตึ๊ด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 นี่รูปแบบโครงสร้างมันก็จะมีประมาณนี้มีการประกาศคลาสขึ้นมานะครับ ในคลาสก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวในเรื่องถัดไปในเรื่องของบทเรียนเนี่ยผมจะอธิบายว่า Object มันคืออะไรนะครับ OOP คืออะไร นี่ก็คือหลักการคร่าวๆของภาษา Python นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมึนและอึนนะครับ เอาแค่หลักการก่อนคร่าวๆเนาะพี่ดาดาบอกแค่นี้พอก่อน ถ้าใครงงนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมปรับปรุงและแก้ไขนะครับ ไม่ว่ากันเนาะเพิ่งจะทำนะครับ อยากทำมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาทำก็คือขี้เกียจนั่นเอง <laughs> นี่ก็ได้มีไฟหน่อยก็เลยทำนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ดาดาสวัสดีครับ